สวัสดีครับ หากินแบบบ้านๆครับผม วันนี้พาพี่น้องลงมาทุ่งนาครับผม มาซองเมืองหน้าครับผมนี่ครับ สมุนหน่อย สมุนหน่อยก็มานำผุนสมุนใหญ่อยู่ผุนครับสองตัว วันนี้มาหาเลาะ ซองเมืองหน้าครับผมพี่น้อง เข้าที่บ้านไว้จะขึ้นบ่ นี่ครับผม แรงหลายปีนี่ เข้าขึ้นอยู่ครับนี่ขึ้นแต่อยู่หมองห่มๆตัวนี่ <laughs> ครับผม ขึ้นอยู่ครับ นี่ครับสมุน นี่ครับ หมองห่มๆนี่ขึ้นอยู่ใต้ห่มไม้นี่ มองแดดๆนี่บ่ขึ้นครับผม นี่ครับ บรรยากาศตรงไฮ่ตรงนาพี่น้องเอ้ย ปีนี้ แดดแรงหลาย สมุนก็ได้ <laughs> นี่ครับ พาพี่น้องมาเลาะเบิ่งไฮ่เบิ่งนาครับมื้อนี้ เมื่อยซะบ่ <laughs> อะ ลิ้นหอยแอดเลียดเฮ้ยไปย่างละไปไปไป ไป เมื่อยเออ <laughs> ตัวนี้ตัวสัตว์ เลียนมานำครับ ฮ้อนเด้อบาดที่นี่ แดดครับ แล่นบ่ทันแล่นบ่ทันหมูหมูตัวใหญ่ หมูใหญ่ไปก่อนแล้ว ครับมาหาเลาะเบิ่งไฮ่เบิ่งนาครับกับสมุน ไปละไป นำไปนำไป เบิ่งเข่าที่บ้านครับว่ามันขึ้นบ่ เขาก็เริ่มขึ้นขึ้นเป็นบางหม่องครับโอ้ อ่าสมุนเจ้างับงับ เอาเอาเอา เอาสามตัวบัดที่นี่ว้าย <laughs> แตกยัวๆ เศร้างับงับกันบัดที่นี่ฮ้อนหลาย นี่ครับเสียงเศร้า เออ พี่น้องผมจะพาไปเบิ่งอันนี้ ผมว่าเป็นบั้งไฟ บั้งไฟมาใส่เนาะมันตก ตกลงหน้าพอดีครับ นี่ครับผม บอกครับพี่น้อง บั้งไฟได้นี่ นี่ครับ เป็นบั้งไฟครับผมบั้งไฟ ไฟตกลงหน้า โอ้มือนั้นเพิ่นจูดเจ้าปูครับพี่น้องจูดอ่า เอิ้นไว้เลี้ยงเจ้าปูมันจุดบั้งไฟนะครับปกติจุดบั้งไฟ ปกติเด็ก ฝนก็สิตกครับผมขอฝนนำ นี่ครับตกลงหน้าผมพอดี พี่น้อง <laughs> สมุนผมกับติลิโตนครับมันห่อนเจ้างับงับอยู่นะแต่ละตัว ครับหมองไฟได้หมองไฟ หมองไฟตกลงมาพอดี นี่ครับเขากำลังขึ้น กำลังขึ้นกำลังขึ้นมา มันเมื่อยหลายบ่ล่ะมันฮ้อนหยังวะ อ้าวนี่หมองไฟนี่ ตูมเนี่ย เอาสิกินฮอดหมองไฟ ไป ไปไปไป เอ้ย ไปครับพี่น้อง ยาน้ำขว้างค่ะมือเนี่ยผมมา ผมมาตัดมาเลาะกิ่งมันออกครับผม แต่งกิ่งมัน มันเป็นภูมิหลายโผด แต่งกิ่งมันเห็นมัน ภูมิบ่หลายครับ จังไงเร็ว เอาท่านเด็ดแตง เออห่อนพี่น้อง โอ้พี่น้องหมกม่วงหล่นเต็มเลย ม่วงสุกหล่น นี่ครับหล่นเต็มเลย ม่วง สงสัยต้องเก็บเมื่อโมมครับผมพี่น้องเนี่ย ปล่อยมันสุกมันหล่นเน่าเบิด เดี๋ยวต่อยม่วงกันพี่น้อง นี่ เก็บมะม่วงพี่น้อง นี่ครับม่วง เก็บมะม่วงเมื่อโมมกัน นี่หน่วยนี่สุกแล้วพ่วมจีหล่น เดี๋ยวปิดเอากันพี่น้อง พ่วมจีหล่นคือกันเนี่ย สุกเบิดละ ต่อยม่วงไปโมมกันพี่น้อง มดแดงหลายเลยแต่ว่าหั่งถือเงียเบิดละ โอ้ ปิดละปิดละ สิสุกแล้ว ครับผม มดแดง นี่ครับ แดงทั้งนั้น ครับเก็บม่วงก่อนปล่อยลง เก็บเมื่อโมมพี่น้อง เพราะว่า เอาไว้ก็โล่นถิ่มไม่ซื้อครับไว้กิน อันนี้เบิดนะ ซุกเบิด ครับซุกจนเละ ต้องไปโมมเองครับจะสิได้กิน มันโลนคูถิ่มเบิด ผมจีเบิ่ง ไปแมบน้ำมานี่ พี่แข้งคักครับนี่บิ๊ก เมื่อนะยกขึ้นบ่เฮ้ออึ๊บเมื่อนะ อึ๊บ อึ๊บ อ้าว้าว ว้าว พี่หลายครับตัวนี้ บิ๊กซี่เนี่ย พี่น้องผมตัดลำไม้ไผ่ไปไว้ตกปลาอยู่สระกันนะ เห็นลำหน่อยๆงามๆครับ นี่ครับจะเอาไปไปตกปลาตกกบอยู่สระครับ กำลังดีเลย ทำกำลังงาม พอดีเลยครับ พี่น้อง ตอนนี้เป็นเวลาหาโมงกว่าๆครับผมผลตะเวนกำลัง สิตกดินแล้วครับพี่น้องไปพี่น้องเมื่อ ไปเบิ่งกันครับวันนี้เฮามาหน้าเฮาได้หยังครับพี่น้อง ไปละเมื่อเมื่อ ต้นน้อยๆนั่น นี่เมื่อก่อนแหละครับ <laughs> มาหน่อย ร้อยเมื่อแหละครับ เอาตัวรอดได้ดอกครับเพื่อนนั้น ไปหมุนหมุนไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวไปเบิ่งกันครับวันนี้ว่าเขาได้อิหยังเมื่อเฮือนครับหลังจากมาหน้า ผมจะพี่น้องเบิ่งอันนี้กับบังไฟนะครับอันนี้บังไฟใหญ่อันนี้ก็ตกใส่หน้าผมเหมือนกันนะครับ นี่ก็บังไฟ กับอันนี้ก็เป็นบังไฟใหญ่เฮือนครับ ตกใส่หน้า นะครับ เหมือนบังหน่อยตกลงหัน อ่าครับพี่น้องมันนี่ก็ มาให้มาหน้ามาซ่องเมืองหน้ามาเบิ่งเขาครับว่ามันขึ้นบ่ หลังจากวานไปแล้วมันแห้งแห้งหลายครับแล้งแห้ง ฝนบ่มาใส่ฝนมาใส่เทื่อนึงลิ่นๆก็ขึ้นมาเป็น ยอมๆเป็นหม่องๆได้บักม่วงครับมันจะเอาบักม่วง เอาบักม่วงเมื่อไปกินครับเพราะว่าเอาไว้นี่มันก็โลนโลนถิ่มเบิดครับ กับไม้ลำนึง เดี๋ยวจะเอาไป เฮ็ดเบ็ดสีดปลาอยู่สระล่องเมืองครับตกปลาอยู่สระล่องเมืองนะครับไม่ ตกปลาตก ตกปลาตกกบน้ำสระ ล่องเมือง กับมื้อนี้หากินแบบบ้านๆก็ มาซ้อมเมืองไห้เมืองหน้าครับพี่น้องบ่ได้หาอยู่หากินก็ เฮาก็ได้แนวกินครับแนวกินแบบบ้านๆเฮาบักม่วงครับผมบักม่วง ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ช่องหากินแบบบ้านๆฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคือเก่าแล้วครับผม ก็สิมีคลิป หาอยู่หากิน วิถีแบบบ้านๆมาให้พี่น้องได้ เบิ่งได้ชม ได้เปลี่ยนบรรยากาศผ่อนคลายหนักเบาไปตามช่วงตามเวลาครับผม ก็มีคลิปหยังก็สิพยายามถ่ายทอดให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมนำกันครับผม สำหรับวันนี้หากินแบบบ้านๆก็ต้องลาไปก่อนครับแต่ต้องกลับบ้านแล้วครับพี่น้องมาซ้อมเมืองหน้าครับมื้อนี้ สวัสดีครับ